相隔108000年，365天为你的想念。
วง Transition มาจากบริสโตลประเทศอังกฤษ เจสซี่มือกีตาร์และเป็นนักร้องนำวง จอร์จเป็นมือกลอง พวกเขาเป็นพี่น้องกันในปี 1997 พวกเขาชักชวนเพื่อนสนิทมาก่อตั้งวงดนตรีด้วยกัน
对不起，我的中文不好。对不起，对不起，我不知道你说什么。
ในปี 2005 วง Transition มาไต้หวันครั้งแรกร่วมงาน Spring Scream 4 ปีต่อมา พวกเขาจึงตัดสินใจเรียนภาษาจีนที่ไต้หวัน เพลงนี้เกิดการนิยมเพราะได้ร่วมมือกับวงดนตรีใต้ดินของไต้หวัน เพลงฮิตก็เคยร่วมงานอย่าง MV ของเจหลวนนักร้องดังไต้หวัน เจหลวนในเพลงทหารเรือกลัวน้ำข้างหน้าทันใดนั้นวง Transition ออกมาประมาณ 5 วินาทีตอนนี้มีเพียงจอร์จที่อาศัยอยู่ในไต้หวันกลายเป็นลูกเขยชาวไต้หวันไปแล้วและได้เป็นคุณพ่อแล้วด้วย ลุกดูลิง ลุกดูลิง มันกำลังไถลงมา ลูกมีอายุ2 ขวบกว่าเป็นแฟนคลับตัวยงของคุณพ่อช่วยปรบมือและเต้นอยู่ข้างเวทีดูเหมือนจะไม่สะใจพ่อตีกลอง เก่งมาก ผมคิดว่าวงดนตรีของเราดูเหมือนว่ามี2ตัวตน 10 ปีที่ผ่านมาเป็นวงดนตรีร็อกของอังกฤษ และ 10 ปีต่อมาดูคล้ายว่าเป็นวงดนตรีไต้หวัน ดังนั้นเราถึงชอบไต้หวันมาก มาบ่อยครั้งมีโอกาสเข้าร่วมงาน กับผู้ผลิตเพลง นักแต่งเพลง นักเขียนเพลง เราทำงานร่วมกันภูมิใจมาก 10 กว่าปีที่ได้สัมผัสกับไต้หวันครั้งแรกแสดงที่ลานอนุสรณ์เจียงไคเชก ไม่ว่าสมาชิกวง Transition จะอยู่ที่ไหน อนาคตจะเป็นอย่างไร ความทรงจำดีๆที่ไต้หวันยังคงอยู่ในใจเราเสมอ